สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ desktop และส่วนประกอบของ desktop นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า desktop คืออะไร เป็นยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปค้นหาคำตอบด้วยกันค่ะ ค่ะ desktop นะคะก็คือพื้นที่ของฉากหลังของ Windows ค่ะ ได้ถูกจำลองมาจากการทำงานบนโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องมือที่ช่วยในการทำงาน โดยจะใช้สัญลักษณ์ภาพแทนสิ่งต่างๆนะคะ นี่ค่ะคือ desktop นะคะ ที่แทนด้วยภาพต่างๆค่ะ จะจะใช้สัญลักษณ์แทนภาพต่างๆนะคะ ค่ะและ taskbar นะคะก็คือส่วนประกอบของ desktop เหมือนกันค่ะ จะเป็นแถบสีเทานะคะ ที่จะแสดงให้เห็นว่ากำลังเปิดโปรแกรมอะไรอยู่ในขณะนั้น โดยทั่วไปนะคะ taskbar จะอยู่ล่างสุดค่ะของ desktop ค่ะนี่ค่ะ สีเทานะคะคือ taskbar ค่ะ ต่อมานะคะก็ปุ่ม Start ค่ะ นี่ค่ะ ปุ่ม Start นะคะ ผู้ใช้สามารถใช้ปุ่ม Start ในการเรียกใช้โปรแกรมค้นหาข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการนะคะใน Windows ค่ะ ค่ะ ส่วนไอคอนนะคะ ไอคอนคือเป็นรูปภาพของ Windows นะคะกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆในคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยแต่ละไอคอนนะคะจะมีความหมายและการใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะคือไอคอนนะคะของโปรแกรมที่ส่วนนี้ก็คือไอคอนใช้เนี่ยค่ะ คือไอคอนที่ใช้บ่อยค่ะ ใช้งานบ่อยนะคะ จะแสดงให้หมด จะแสดงให้เห็นนะคะว่าใช้กี่โปรแกรมค่ะ แล้วก็ถัดลงมานะคะก็คือเป็นไอคอนของโปรแกรมที่เคยเรียกใช้งานครั้งล่าสุดค่ะ และแสดงไว้ว่าทั้งหมดกี่โปรแกรมนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ all โปรแกรมค่ะสำหรับเรียกใช้งานโปรแกรมต่างๆค่ะ ที่ติดตั้งบนเครื่องค่ะ ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ ส่วนไอคอนนี้นะคะก็คือ log off ค่ะเป็นการออกจากการใช้งานของ Windows นะคะ ส่วน turn off นะคะก็คือเป็นการปิดการใช้งานของเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ โดยทั่วไปของไอคอนแล้วนะคะ ที่แสดงบน desktop นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ My Document นะคะ เป็นไอคอนที่ใช้สำหรับเปิดโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ ก็เปรียบเสมือนที่เก็บเอกสารนะคะ ต่อมานะคะก็คือ My Computer ค่ะ เป็นไอคอนที่เก็บทรัพยากรต่างๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เช่น ฮาร์ดดิสก์ค่ะ ซี ดี รอม ค่ะ เครื่องพิมพ์ และส่วน My Network นะคะ ก็คือไอคอนที่จัดเกี่ยวกับการเชื่อมต่อไปยังคอมพิวเตอร์อื่นๆค่ะ ส่วน Recycle Bin นะคะ คือเป็นถังขยะค่ะ ถังขยะที่เก็บไฟล์ที่ต้องการลบก่อนการลบจริงๆค่ะ สามารถเรียกกลับคืนมาได้ค่ะ ส่วน Internet Explorer นะคะ ใช้เรียกโปรแกรมอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้งานในการเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือไอคอนที่ทุกๆคอมพิวเตอร์จะต้องมีนะคะ ตัวอย่างการเปิด Start นะคะ โดยเราจะยกตัวอย่างในการเปิดโปรแกรม Paint นะคะ ขั้นตอนก็คือก็คลิกปุ่มนะคะ Start นะคะ แล้วก็ All Program ค่ะ แล้วเราก็เลือกนะคะ เลือก All Program ค่ะ แล้วก็เลือก Accessory ค่ะ Accessory นะคะ แล้วจากนั้นเราก็เลือกโปรแกรม Paint ขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะสังเกตได้เห็นนะคะว่าตรง taskbar ข้างล่างค่ะ ก็จะแสดงให้เห็นโปรแกรม Paint นะคะ ข้างล่าง แล้วก็ส่วนการเปิดหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันนะคะ ก็ทำงานได้ค่ะ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของ Windows นะคะ โดยเราสามารถเปิดโปรแกรมและโปรแกรมขึ้นมาพร้อมกันได้ค่ะ ถ้าโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งนะคะ มีเกิดปัญหานะคะ ไม่สามารถทำงานได้ต่อนะคะ โปรแกรมคงสามารถได้ต่อไปค่ะ ค่ะ จากตัวอย่างเราทำการเปิดโปรแกรม Paint นะคะ ต่อไปเราจะทำการเปิดโปรแกรม Calculator นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณค่ะ โดยที่โปรแกรม Paint เนี่ยนะคะยังอยู่ค่ะ ค่ะวิธีการนะคะ เราก็ไปเลือกที่ All Program ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เลือก Accessory ย่อยนะคะ แล้วก็ไปเลือกคลิกที่ Calculator ค่ะ จากนั้นนะคะ Calculator ก็จะขึ้นมาค่ะ สังเกตจาก Taskbar นะคะ ให้สังเกตที่ Taskbar นะคะ จะปรากฏปุ่มแสดงชื่อของโปรแกรมที่กำลังใช้งานอยู่ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ มีโปรแกรมนะคะ แล้วก็โปรแกรม Calculator ค่ะ ค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าสามารถที่จะเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมได้เหมือนกันค่ะ ถ้าหลายคนคงจะรู้แล้วนะคะว่า desktop เนี่ยคืออะไร มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ